EDUCA Cafe Podcast คุยกันภาษาครูครู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณครูทุกท่านเข้าสู่ EDUCA Cafe Podcast กับดิฉัน ดร.นิภาพรกุลสมบูรณ์หรือครูนินะคะ แม้ว่าการเปิดเทอมจะขยับออกไปอีก1เดือนนะคะ คุณครูได้วางแผนกันไว้หรือยังคะว่าในเทอมนี้เราจะมีเป้าหมายในการจัดการเรียนการสอนอย่างไร ไม่ใช่เป้าหมายในการสอนอย่างเดียวนะคะ เป็นเป้าหมายในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้ของคุณครู และในเทอมข้างหน้าที่กำลังจะมาถึงค่ะวันนี้นี่มีเทคนิคในการตั้งเป้าหมายแบบ SMART มาให้คุณครูลองนำไปปรับใช้ตั้งเป้าหมายของตนเอง และยังสามารถไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนของเรา ให้เด็กๆรู้จักตั้งเป้าหมายส่วนตัว หรือเป้าหมายในการเรียนได้ จะเป็นอย่างไร ลองไปฟังกันค่ะ การตั้งเป้าหมายแบบ SMART นะคะ เริ่มต้นด้วยตัวแรกคือ S Specific คือเป้าหมายที่ดีจะต้องมีความเฉพาะเจาะจงชัดเจน เข้าใจง่าย และเป็นเป้าหมายที่บอกวิธีการและผลลัพธ์ที่อยากจะให้เกิดขึ้นค่ะ ตัวที่2นะคะ M Measurable ก็คือเมื่อมีเป้าหมายแล้ว ควรจะต้องมีเกณฑ์ที่ชัดเจนและวัดได้ เช่น ถ้าเรามีเป้าหมายว่าอยากจะออกกำลังกาย ก็ควรที่จะต้องระบุไปเลยว่าจะออกท่าไหนบ้าง ทำวันละกี่ครั้ง แต่ละครั้งใช้เวลานานเท่าไหร่และทำกี่วันต่อสัปดาห์นะคะ เป้าหมายที่สามารถวัดได้จะทำให้รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงเป้าที่วางไว้ค่ะ A Achievable คุณครูควรระบุวิธีการที่เป็นไปได้ สามารถทำให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะ และวิธีการนั้นควรจะต้องทำได้จริง ไม่ตกหล่นบางอย่างไประหว่างทาง R Realistic คุณครูต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่วางไว้นั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ เมื่อพิจารณาบนเงื่อนไขเวลา ทรัพยากรที่เรามี และความเชื่อมั่นว่าจะบรรลุเป้าหมายนั้นได้ค่ะ T Time Bound คือมีกรอบเวลาที่ชัดเจนนะคะ เป้าหมายที่เราวางไว้จะต้องระบุว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ และการที่ระบุเวลาจะเป็นการช่วยย้ำเตือนคุณครูด้วยนะคะ ว่าให้เห็นถึงความเร่งด่วนของเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ ในบริบทการศึกษาในยุคโควิด -19 แบบนี้ นี่ขอนำเสนอตัวอย่างเป้าหมายแบบ SMART มาแชร์ให้คุณครูได้สังเกตตัวเองและรู้จักการตั้งเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ยังปิดเทอมนี้ หรือช่วงที่จะเปิดเทอมข้างหน้านี้นะคะ แล้วก็วิธีการดังกล่าว คุณครูสามารถนำไปใช้กับนักเรียน ให้เด็กๆได้รู้จักตั้งเป้าหมายกับตัวเองได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายส่วนตัว หรือเป้าหมายในการเรียนรู้ของนักเรียน ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ SMART ประกอบด้วย S Specific เฉพาะเจาะจง M Measurable วัดได้ A Achievable บรรลุเป้าหมายนั้นได้ R Realistic หรือเป็นจริงนะคะ และสุดท้ายคือ T Time Bound จะต้องบอกถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะไปถึงเป้าหมายนี้ด้วยค่ะ ฟังแล้วอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ คุณครูสามารถเข้าไปอ่านสรุปได้ในหมวดบทความทาง www.educathai.com คุณครูสามารถติดตาม EDUCA ได้ที่ www.educathai.com เรายังมี Facebook แล้วก็ LINE แอดด้วยนะคะ แนะนำให้ติดตาม EDUCA ผ่าน YouTube อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง เพื่อได้รับทราบข้อมูลข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต่อไปนี้ก่อนใครเพื่อน แล้วกลับมาพบกับครูนี้ใน EDUCA Cafe ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ